พันแล้วฮะตอนนี้โอ้โหเอาแล้วครับผมตอนนี้ 3,800 480 ก็มา 3,840 ก็มา 1,400 14,000 ก็มาโอ้โหตอนนี้ไปดิครับคูณ12หน้าเขียวจัดโอ้โห
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะวันนี้อยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกมสาวถ้ำครับผมจัดทุนไปฮะ295เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดกันสักตาละ20นะครับผมแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับไปกันเลยสิครับผม วันนี้นะฮะสาวถ้ำของเราจัดหน้าเหลืองมา2ก่อนเลยครับผมหน้าแดงมา1หน้าเหลืองมา1ครับผมจัดไปฮะโอ้โหคิงมา 4.00 ไปก่อนแล้วหน้าแดงมา3อีกโอ้โหจัดไปอย่างนี้เอาแล้วคิงบวก J ไปครับ 13.00 ไปนะครับผมโอ้โหคูณ2ไหมฮะ เบาเบาๆครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้ไปฮะหน้าแดงมาอีกบวกไปดีครับผม 24.0 โอ้โหหน้าแดงจัดมา 1,200 อีกแล้วคูณ3ไหมครับผมเอาแล้วฮะหน้าเขียวก็มาสาวถ้ำก็มีจัดไป72 32ก็มาโอ้โหเอมาอีก2 4 5เอาแล้วครับผมไปครับยาวๆเลยฮะตอนนี้โอ้โหหน้าม่วงมาอีกเอาไปเลยครับผม560จัดไปแล้วฮะ2,900รัวๆไปแล้วคูณ9ก่อนเลยฮะ หน้าเขียวก็มา จัดไป6 8 4 4 1 4,400ก็มาครับผมโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปดิครับตึงจะจัดตึงๆครับผมเอาโหรัวๆกันไปเลยครับผมตอนนี้ไปแล้วฮะ600ไปแล้วครับผม700ไปแล้วฮะ700ไปแล้วครับผมรัวๆเลยฮะ800ไปแล้วครับผมโอ้โหจัดหนักจัดเต็มจัดตึงนะฮะ รัวๆ 1,000 ไปแล้ว 1,000 ไปแล้วครับผมโอ้โหจัดไปอย่างนี้ฮะโอ้โหไปแล้วฮะ 1,400 2,000 4,000 7,000 ไปเลยครับผมรัวๆอย่างนี้ฮะ จัดตึงครับผมไปฮะอย่างนี้ก็ต้องขยับกันหน่อยแล้วผมจัดมาอย่างนี้ฮะโอ้โหขอสุดซอยไปเลยครับผมจัดไปตาละ400เลยฮะ เจมา120 120สาวถ้ำบวก A 4,200 4,200คูณ3เอาแล้วฟรีมา1มา2 4,360ไปดิครับผมจัดกันไปอย่างนี้รัวๆเลยฮะไปหน้าม่วงมาอีก200ฮะ200คูณ2ไปก่อนเอา J มาบวก B มาอีก480คูณ3แล้วฟรี1ฟรี2ฟรี3ฟรี4ไปเลยครับผมรัวๆเลยครับผมโอ้ตอนนี้ไปนะครับ240คูณ5สาวถ้ำก็มาฟรี4ก็มีเอาแล้วผมตอนนี้จัดกันไปฮะ100โอ้โหแล้ว 1,200 ตามไม่ติดแล้วฟรี10ไปดีครับผมยาวๆเลยฮะตอนนี้ไปแล้วฮะ ต่อเนื่องกันไปยาวๆรัวๆเลยครับตอนนี้ไปดูต่อเอาหน้าแดงมาบวก J 80.00 เอาละฮะคูณ4โอ้โหฟรีเหลือ7ฟรีเหลือ7ครับผมโอ้โหเหลือ6แล้วฮะตอนนี้ไปดูต่อสาวถ้ำก็มา J ก็มี 2,000 ครับผม 2,000 แล้วฮะตอนนี้โอ้โหเอาแล้วครับผมตอนนี้ 3,800 480 ก็มา 3,840 ก็มา 1,400 14,000 ก็มาโอ้โหตอนนี้ไปดิครับคูณ12หน้าเขียวจัดโอ้โห 130,000 ไปเลยครับผมโอ้โห 130,000 ไปแล้วมา 5,600 อีกจัดกันไปรัวๆหายใจหายคอไม่ทันแล้วครับตอนนี้โอ้โห ไปดิครับยาวๆฮะรัวแบบยับๆกันไปเลยครับผมตอนนี้ไปแล้วฮะ ไปฮะ16,000แล้ว16,000 17,000ไปแล้วครับผม17,000ต่อ170,000ไปเลยครับผม170,000นะเอาแล้วครับผมตอนนี้ฟรีเหลืออีก5ครับผมโอ้โหมาเล้าใจจริงครับผมเอาแล้วตอนนี้ไปนี่ครับไปโอ้โห มาแล้วหน้าแดงมา2หน้าแดงมา2โอ้โหเอาแล้วตอนนี้ฟรีมา10ก็มา720เอาแล้วผมตอนนี้ไปฮะคูณ20ไปก่อนฟรีเหลืออีก1ฟรีเหลืออีก1ครับผมจัดกันไปฮะรัวๆกันไปเลยครับผมโอ้โหเอาแล้วฮะตอนนี้ ฟรีครั้งสุดท้ายของเราจัดไป100,000โอ้โห170,000ครับผม172,240ครับผมโอ้โหเอาแล้วฮะไปครับต่อเนื่องกันไปรัวๆเลยฮะ เอาแล้วครับผมตอนนี้ไปครับฟรีมา1มา2ฟรีมา1มา2 A มาอีก 80.00 คูณ2ไปก่อนครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้ไปดูต่อเนื่องเลยครับคิงมาหรือเปล่าคิงไม่มาหน้าเขียวมาก่อนเลย240คูณ2ไปก่อนโอ้โหคิงก็มา960ก็มีคูณ3 40 120อีกโอ้โหคูณ4ไปผม1,300จัดกันไปฮะรัวๆเลยครับผมจัดหนักจัดเต็มจัดตึงนะฮะโอ้โหต่อเนื่องกันไปเลยครับผมเอาสาวถ้ำของเรามาหน้าแดงมา2หน้าแดงมา2โอ้โหเอาแล้วครับผมตอนนี้ไปหน้าม่วงมาหรือเปล่าหน้าม่วงไม่มาครับรัวๆกันไปฮะตอนนี้ ไปครับคิงมาไหมคิงไม่มาหน้าเขียวมาหรือเปล่าไม่มาครับผมจัดฟรีมา1ฟรีมา1โอ้โหหน้าม่วงมาดิครับ3,300โอ้โห3,300ฮะจัดไป160คูณ3เอาละตอน2,039คูณ4ไปก่อนหูสาวถ้ำก็มีจัดไปรัวๆเลยฮะ3,200ครับผมโอ้โห ไปนี่ฮะรัวจัดดวงตึง 8,700ครับผม 8,700ฮะ เอาละฮะตึงจัดจัดตึงครับผมโอ้โหสำหรับวันนี้นะฮะ จัดหนักจัดเต็มจัดตึงนะครับผมโอ้โหบวกมานะฮะ187,875นะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ